รีวิวหนังสือ ชัยชนะเหนือวิญญาณศาสนา บทที่ 5 ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรก ขอแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้า ค้นหาได้จากเพลย์ลิสต์ของ YouTube ช่องนี้นะครับ พี่น้องที่รักครับสำหรับบทที่ 5 นี้ คุณทอมมี่ผู้เขียน ก็ได้เปิดโปงเจ้าวิญญาณศาสนานี้อย่างชัดแจ้งมากขึ้นนะครับ พี่น้องครับก็มีหลายคนนะครับที่คิดว่าซาตานมันจะทำงานเฉพาะการทำให้คนทำบาปทำชั่ว แต่ว่าในบทนี้จะทำให้คนเห็นภาพว่าซาตานมันก็ใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือด้วยนะครับ สมุนระดับแม่ทัพของมันคือเจ้าวิญญาณศาสนาตัวนี้ มันเชี่ยวชาญมากนะครับในเรื่องกฎบัญญัติในพระคัมภีร์ และมันก็ใช้บัญญัติในพระคัมภีร์นี่แหละ มาผูกมัดผู้คนในพันธสัญญาเดิมมานานหลายพันปี จนกระทั่งพระเยซูต้องมาบังเกิดบนโลก เพื่อปลดปล่อยผู้เชื่อที่ถูกสาปแช่งจากธรรมบัญญัตินะครับ พี่น้องครับซาตานและสมุนของมันไม่เพียงเชี่ยวชาญในเรื่องกฎบัญญัติทางศาสนาเท่านั้น มันยังรู้ดีถึงอำนาจของกฎหมายด้วยนะครับ และมันก็ได้ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือด้วยเช่นกัน ตัวอย่างเช่นมันก็ทำให้ผู้นำรัฐบาลของสหรัฐออกกฎหมายให้คนเพศเดียวกันแต่งงานกันได้ แล้วก็สำหรับที่ประเทศไทยเราก็เช่นกันนะครับ เมื่อเร็วๆนี้รัฐบาลก็ได้อนุมัติกฎหมายทำแท้งเสรี เห็นไหมครับพี่น้อง ซาตานมันก็ใช้อำนาจของกฎหมายด้วยนะครับ ทีนี้มาดูเจ้าวิญญาณศาสนานี่นะครับ มันใช้กลยุทธ์ทำให้คริสเตียนถูกผูกมัดให้ติดกับดักของกฎและข้อกำหนดของศาสนานะครับ เมื่อเคร่งครัดในกฎเกณฑ์ ก็เป็นผลให้เราจะต้องอยู่ภายใต้การลงโทษของธรรมบัญญัติ พูดง่ายๆก็คือ จิตใต้สำนึกของคริสเตียนเราก็จะซึมซับไว้ด้วยกฎเกณฑ์ทางศาสนาต่างๆ โดยไม่รู้ตัว และทำให้ความคิดทุกความคิดก็ล้วนถูกตีกรอบด้วยธรรมบัญญัติ จนจิตใต้สำนึกของคริสเตียนห่างเหินไปจากความสัมพันธ์สนิทสนมอย่างเป็นส่วนตัวกับพระเจ้า เพราะมัวหันไปจดจ่ออยู่กับกฎบัญญัติต่างๆ แทนที่จะจดจ่ออยู่กับผู้ตั้งกฎ นี่แหละครับเป็นเล่ห์เหลี่ยมของเจ้าวิญญาณศาสนา มันก็คล้ายๆกับคุณจดจ่ออยู่แต่กับกฎต่างๆของพ่อแม่ของคุณ แต่คุณกลับไม่ไปจดจ่อกับตัวพ่อแม่ของคุณเลยนั่นเอง พี่น้องครับเรื่องนี้อาจจะทำให้คริสเตียนที่ เคร่งศาสนาหลายคน คิดโต้แย้งในใจ หลายคนอาจจะคิดว่า อ้าว ถ้าไม่เชื่อฟังทำตามธรรมบัญญัติแล้ว ก็ทำบาปได้สบายๆสิ พระเจ้าก็จะไม่พอใจนะสิ และพระเจ้าก็จะไม่ยอมรับแล้วก็ไม่อวยพรนะสิ แต่ว่าพี่น้องครับ เรื่องนี้มันลึกซึ้งมากนะครับ ผมขอให้คุณใช้เวลาอธิษฐานแล้วก็ ใคร่ครวญนานๆนะครับ ลองคิดดูนะครับว่า ถ้าคุณมีลูกที่รักษากฎของบ้านได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ว่าไม่มีท่าทีที่มาจากความรักความสัมพันธ์กับพ่อแม่หรือคนอื่นๆในบ้านเลย เขาพยายามรักษากฎเพื่อตัวเขาเอง จะได้ถูกเรียกว่าเป็นคนดีคนน่ารัก แล้วก็จะได้รับอะไรดีๆจากพ่อแม่ พี่น้องลองคิดให้ดีนะครับ คุณจะพอใจลูกคนนี้ไหม คุณอาจพอใจ แต่ก็คงจะไม่ชอบใจนัก เพราะเขาไม่สนใจเอาเวลามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเลย แต่ว่า ลูกอีกคนหนึ่งชอบเอาเวลามาคลุกคลีสนทนากับคุณ เขารักคุณและก็รักพี่น้องคนอื่นในบ้าน และเขาก็รักษากฎอยู่นะ แต่ด้วยท่าทีที่มาจากความรัก ไม่ใช่ตั้งหน้าตั้งตาเคร่งในกฎเกณฑ์ต่างๆ โดยไม่สนอกสนใจใครเลย และก็บางครั้งถ้าเขาทำพลั้งพลาดทำผิดกฎ เขาก็รู้สึกเสียใจแล้วก็รีบมาขอโทษคุณ เพราะว่าเขารักคุณ และไม่อยากจะทำให้คุณเสียใจ คุณลองคิดดูนะครับว่า คุณจะพอใจลูกคนนี้มากกว่าลูกคนแรกไหม นี่แหละครับพี่น้อง พระเจ้าก็เป็นแบบนี้ ถึงได้ส่งพระเยซูมาปลดปล่อยบรรดาประชากรของพระเจ้าในพันธสัญญาเดิม ให้เป็นอิสระจากการถูกผูกมัดด้วยกฎบัญญัตินั่นเอง พี่น้องครับ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้กล่าวว่า แต่ส่วนบรรดาเหล่า ธรรมจารย์ฟาริสีที่เคร่งกฎศาสนาใน พันธสัญญาเดิมนั้น กลับยึดติดในบัญญัติของโมเสส หรือคำสอนที่ตกทอดมาทางศาสนา คือกฎบัญญัติก็ไม่ได้มีอะไรผิดนะครับ ก็เป็นเรื่องดี แต่ว่าการยึดติดในบัญญัติ และผ่อนปลนไม่ได้เลย มันทำให้พระเยซูต้องปวดหัวมากกับคนพวกนี้ ตลอดเวลา3 ปีครึ่ง ที่พระองค์ทำภารกิจของพระองค์บนโลก ตัวอย่างเช่น พวกฟาริสี ก็เป็นห่วงเรื่องการรักษากฎศาสนามากกว่าเป็นห่วงชีวิตผู้คน และก็กล่าวโทษพระเยซูว่า พระองค์ทำผิดกฎ โดยรักษาคนป่วยในวันสะบาโต ซึ่งกฎศาสนาของโมเสสห้ามไม่ให้ทำงานในวันสะบาโต เห็นไหมครับพี่น้อง นี่แหละชัดเจนมาก วิญญาณศาสนามันจะควบคุมวงการ ให้พวกเขาจดจ่อแต่กฎศาสนา แล้วก็ละเลยความรักความเมตตา คุณรู้สึกคุ้นๆกับใครบางคน ที่เป็นแบบนี้ไหมครับ สมัยก่อนผมก็เคยเป็นแบบนี้ แต่ว่าเมื่อ 3-4 ปีที่ผ่านมา ผมได้มาอ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว พระเจ้าก็ได้ทำให้ผมหูตาสว่าง และก็ปลดปล่อยผมจากวิญญาณชั่วตัวนี้ นะครับ พี่น้องที่รักการทำงานของระบบศาสนาก็คือ มันจะ บอกอย่างเจาะจงถึงสิ่งที่คุณจะต้องทำ หรือห้ามทำ ไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีการต่อรอง ถ้าคุณดิ้นรนพยายามรักษากฎต่างๆไว้ได้ ตัวคุณก็จะเกิดความมั่นใจว่า พระเจ้าจะทรงยอมรับคุณ คุณก็จะรู้สึกดีกับตัวเอง และยิ่งคุณรักษากฎศาสนาไว้ได้มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งภาคภูมิใจในตัวคุณเอง และรู้สึกว่าตัวคุณเองบริสุทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องครับฟังดูก็เหมือนไม่มีอะไรผิดใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่มีอะไรผิดปกติ นั่นแหละผิดปกติแล้ว คือนั่นแหละคุณกำลังถูกวิญญาณศาสนาหลอกลวงแล้วล่ะครับ เพราะอะไรล่ะครับ ลองไต่ตองให้ดีนะครับ ถ้าคุณมีอาการแบบนี้ แสดงว่า คุณกำลัง พยายามสร้างความชอบธรรม ให้กับตัวคุณเอง จริงไหมครับ คุณคิดว่า ความชอบธรรมนั้น ได้มาโดยการรักษากฎบัญญัติ ทางศาสนาอย่างเข้มงวด ผลงานที่คุณทำ จะทำให้คุณได้รับความรอดและสิ่งดีๆมากมายจากพระเจ้า นี่แหละครับ เจ้าวิญญาณศาสนามันจะล่อลวงให้คุณเผลอคิดไปแบบนี้ แล้วสิ่งที่ตามมาคืออะไรล่ะครับ มันก็จะประสบความสำเร็จ ที่สามารถทำให้คุณ ขาดจากความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นส่วนตัวไปนะสิครับ คุณก็จะค่อยๆกลายเป็นลูซิเฟอร์ ที่ ค่อยๆห่างเหินพระเจ้าไปโดยไม่รู้ตัว เพราะคุณไปโฟกัสแต่การพยายามรักษากฎศาสนาด้วยตัวคุณเองให้ได้ และละเลยความสัมพันธ์กับพระเจ้านั่นเองล่ะครับ แต่พี่น้องครับ พระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่กล่าวไว้อย่างไร ในพันธสัญญาใหม่ ไม่ได้รับรองพฤติกรรมแบบนี้เลยนะครับ การใช้ชีวิตที่แขวนอยู่บนการเคร่งกฎศาสนานี้ กลายเป็นหล่นไปจากพระคุณ แทนที่จะได้รับสิ่งดีๆมากมายจากพระเจ้า โดยความเชื่อวางใจ และเชื่อในพระคุณพระเจ้า กลายเป็นต้องดิ้นรนพยายามด้วยกำลังตัวเอง เพื่อหวังที่จะได้รับสิ่งดีๆจากพระองค์ คุณรู้ไหมครับว่าพระคัมภีร์เรียกธรรมบัญญัติทางศาสนาว่า คำแช่งสาป ซึ่ง พระเยซูก็ได้มาช่วยปลดปล่อยเราให้หลุดพ้นจากคำแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัตินี้แล้ว อาจารย์เปาโลก็เตือนชาวกาลาเทีย ที่กำลังถอยหลังกลับไปดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติ แบบคนในพันธสัญญาเดิม แทนที่พวกเขาจะดำเนินชีวิต แบบคนที่ได้รับการไถ่แล้วจากพระเยซู ก็ปรากฏอยู่ในกาลาเทียบทที่ 3 นะครับ ผมจะขอยกพระคัมภีร์ฉบับอ่านเข้าใจง่าย มาทบทวนให้ฟังสักหน่อยนะครับ ในกาลาเทียบทที่ 3 ข้อ 3 ถึง 11 นะครับ ก็กล่าวว่า ชาวกาลาเทีย ทำไมถึงโง่อย่างนี้ มีใครมาไล่เวทมนต์สะกดคุณหรืออย่างไร ผมก็ได้อธิบายจนคุณเห็นภาพ เรื่องที่พระเยซูคริสต์ถูกตรึงบนไม้กางเขนอย่างชัดเจนแล้ว ผมขอถามคุณสักคำว่า คุณได้รับพระวิญญาณเพราะว่าคุณทำตามกฎ หรือเพราะคุณเชื่อฟังข่าวดีกันแน่ ทำไมคุณถึงโง่อย่างนี้ คุณได้เริ่มต้นชีวิตในพระคริสต์ด้วยพระวิญญาณ แล้วตอนนี้ คุณกลับคิดว่าคุณจะทำให้มันสำเร็จด้วยพลังอำนาจของคุณเองอย่างนั้นหรือ ประสบการณ์มากมายที่คุณเจอมา ไม่มีความหมายอะไรเลยหรือ ผมหวังว่ามันจะมีความหมายอยู่บ้างนะ ขอถามหน่อยว่าที่พระเจ้าให้พระวิญญาณกับคุณ และแสดงปาฏิหาริย์ท่ามกลางพวกคุณ เป็นเพราะคุณทำตามกฎ หรือเป็นเพราะคุณเชื่อฟังข่าวดีที่ได้ยินกันแน่ พี่น้องครับ ข้อพระคัมภีร์ฉบับอ่านเข้าใจง่ายๆนี้ ผมคงไม่ต้องมาอธิบายอะไร เพราะฟังแล้วคุณก็คงเข้าใจได้ง่ายๆนะครับ ตามที่ท่านอาจารย์เปาโลได้ พูดกับชาวกาลาเทีย ใช่ไหมครับ จากนั้น อาจารย์เปาโลก็สรุปไว้ในข้อที่ 11 กับ 10 กับ 11 นะครับว่า แต่คนที่พึ่งการทำตามกฎ ก็จะตกอยู่ภายใต้คำแช่งสาป เพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า คนที่ไม่ทำตามกฎทุกข้อที่เขียนไว้ตลอดเวลา ก็จะตกอยู่ภายใต้คำสาปแช่ง แต่เราก็รู้อยู่แล้วว่า ไม่มีใครเป็นที่ยอมรับของพระเจ้าได้เพราะทำตามกฎ ในพระคัมภีร์บอกว่า คนที่พระเจ้ายอมรับนั้น จะต้องมีชีวิต อยู่โดยความไว้วางใจพระองค์เท่านั้น เห็นไหมครับพี่น้อง คนที่พึ่งพา การทำตามกฎ ศาสนา ก็จะตกอยู่ภายใต้คำสาปแช่ง และเราก็รู้อยู่แล้วว่าไม่มีใครนะครับ ที่จะเป็นที่ยอมรับของพระเจ้าได้ เพราะทำตามกฎอย่างเคร่งครัด แต่จะเป็นที่ยอมรับของพระองค์ได้ จะต้องมีชีวิตด้วยความเชื่อ ความวางใจในพระองค์ต่างหาก หมายถึง ต้องมีความสัมพันธ์สนิทสนมเป็นส่วนตัวกับพระองค์ และดำเนินชีวิตไปตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ว่ายังไงก็ตามเราก็ต้องมีชีวิตเป็นไปตามกฎนะครับ เพียงแต่ อย่าไปคิดว่าทำตามกฎแล้วจะได้รับความรอดและได้รับการอวยพร เพราะถ้า คุณ คิดแบบนั้นคุณก็กำลังถูกวิญญาณศาสนาหลอกลวงอยู่นะครับ คุณได้รับทุกสิ่งดีๆ จากพระเจ้าแล้วโดยความเชื่อในพระเยซู คือว่าหลังจากคุณเชื่อพระเยซูแล้ว คุณก็รอดแล้วและคุณก็ได้รับพระพรนานาประการแล้ว เวลาชีวิตที่เหลืออยู่ก็คือ ให้คุณดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ แล้วพระวิญญาณก็จะช่วยให้คุณทำตามกฎได้เองโดยอัตโนมัติอย่างไม่ฝืนเลย พี่น้องครับถ้าคุณต้องการหลุดพ้นจากวิญญาณศาสนา ก็ทำได้ง่ายๆคือเข้ามาสร้างความสัมพันธ์อย่างเป็นส่วนตัวกับพระเจ้าแทน โดยติดตามการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็ปรากฏอยู่ในกาลาเทียบทที่5ข้อ18ที่กล่าวว่า แต่ถ้าพระวิญญาณทรงนำท่าน ท่านก็จะไม่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ เห็นไหมครับพี่น้อง ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับเขากล่าวว่า มีคริสเตียนมากมาย ก็รู้ทั้งรู้ในข้อพระคัมภีร์กาลาเทียเหล่านี้ แต่พวกเขาก็ยังอยากจะดำเนินชีวิตตามธรรมบัญญัติอีก แถมสอนสมาชิกในโบสถ์ให้ทำตามอีกด้วย นี่แหละครับ มันก็เป็นเพราะเจ้าวิญญาณศาสนา ทำให้การทำตามกฎบัญญัตินั้นมีเสน่ห์น่าหลงไหล โดยเฉพาะคนที่มีภูมิหลังเคยนับถือศาสนาอื่นๆมาก่อน พอหันมาเป็นคริสเตียน ก็ยังเสพติดศาสนา แล้วก็เอา mindset แบบคนที่อยู่ใต้ศาสนามาใช้ต่ออีกในการเป็นคริสเตียน คือยังอยู่ใต้อำนาจของเจ้าวิญญาณศาสนาอยู่ เหมือน ดังเช่นพวกธรรมจารย์ฟาริสี ที่ต่อต้านพระเยซูอย่างแรง ถึงได้จับพระองค์ไปตรึงกางเขนไงล่ะครับ พี่น้องครับในยุคปัจจุบันก็ยังมีหลายๆคริสตจักรนำพาสมาชิกถอยหลังกลับไป ดำเนินชีวิตแบบคนในยุคพันธสัญญาเดิม ก็เลยทำให้พระกิตติคุณพระเยซูคริสต์เป็นหมันไปนะครับ แล้วผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ก็เล่าว่า เธอเคยมีเพื่อนศิษยาภิบาลคนหนึ่ง เขาเคยบังคับให้ทีมนมัสการ ต้องอธิษฐานภาษาแปลกๆวันละ4 ชั่วโมง จึงจะอนุญาตให้ขึ้นนำร้องเพลงนมัสการได้ และผู้เขียน จึงต้องลาออกจากทีมนมัสการ เพราะเธอไม่สามารถที่จะรักษากฎข้อนี้ได้ ในการที่จะต้องอธิษฐานภาษาแปลกๆให้ได้วันละไม่ต่ำกว่า4 ชั่วโมง พี่น้องครับ แล้วผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ก็กล่าวว่า ศิษยาภิบาลคนนี้ ได้เอาสิ่งที่เขาคิดว่าดี และ คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อชีวิตตัวเขาเอง มาสร้างเป็นมาตรฐานอันเคร่งครัด ให้กับสมาชิกในโบสถ์ นี่ก็คือปัญหาคลาสสิกที่เกิดกับหลายๆโบสถ์นะครับ ผู้นำคริสตจักรบางคน ก็พยายามยัดเยียดสิ่งที่เขาคิดว่ายอดเยี่ยม ลงไปในชีวิตของสมาชิก ซึ่งเบื้องหลัง มันก็คือการทำงานของ วิญญาณศาสนา ที่ปกครองคริสตจักรนั้นอยู่นั่นเองล่ะครับ พี่น้องครับ วิญญาณศาสนาจะทำงานได้อย่างเกิดผลมาก กับคนต่างๆ ที่มีภูมิหลังหลายๆแบบ ผู้เขียนก็ได้แจกแจงไว้ หลายๆข้อดังนี้นะครับ ข้อแรก วิญญาณศาสนาก็จะทำงานได้ดีกับคนที่ มีพื้นฐาน เป็นคนเจ้าระเบียบวินัยสูง ตัวอย่างเช่นทหารนะครับ ซึ่ง ถูกฝึกให้มีวินัยสูง และ ถ้า ทหารคนนั้นมาเป็นศิษยาภิบาล วิญญาณศาสนา ก็จะใช้ภูมิหลัง ซึ่งเป็นคนที่วินัยจัดแบบนี้แหละมาตั้งกฎเข้มงวดต่างๆให้กับสมาชิก และสมาชิก ที่อยู่ในโบสถ์นี้ไปนานๆเข้า ก็จะ ค่อยๆกลายเป็น พวกวินัยจัดเช่นเดียวกับเขา การมีวินัยไม่ใช่ไม่ดีนะครับ แต่การมีวินัยจัดเคร่งกฎมากเกินไป และเอามาใช้กับการดำเนินชีวิตคริสเตียนนั้น มันไม่ถูกต้อง เพราะมันจะทำให้สมาชิกในคริสตจักร โฟกัสไปที่ความประพฤติของตัวเองมากเกินไป แล้วก็ละเลย ความสัมพันธ์สนิทสนมเป็นส่วนตัวกับพระเจ้าไป คราวนี้มาดู ข้อ 2 นะครับ วิญญาณศาสนาทำงานได้ดีกับคนแบบไหนอีก ก็คือคนที่ชอบรักษาภาพลักษณ์ ทำตัวโฮลี่ให้ดูดีในสายตาคนอื่น พี่น้องครับถ้าโบสถ์ไหนมีผู้นำ ที่ชอบวางตัวบริสุทธิ์สูงส่ง และก็คอยกังวลว่า สมาชิกจะคิดอย่างไรกับเขา โบสถ์นั้นก็กำลังตกอยู่ในการควบคุม ของวิญญาณศาสนา ไม่ใช่วิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับ คราวนี้มาดูข้อ 3 วิญญาณศาสนาทำงานได้ดีกับคนแบบไหนอีก ก็คือคน ประเภทที่เป็นพวกลัทธิ perfect นะครับ คือเป็นคนที่ต้องเนียบไปซะทุกเรื่อง ผิดพลาดอะไรไม่ได้เลย คือถ้าโบสถ์ไหนมีผู้นำแบบนี้ มีบางโบสถ์นะครับที่มีผู้นำแบบนี้ ถ้า ผู้หญิงบางคนแต่งหน้าแต่งตัวตามสมัยนิยม ก็จะถูกมองว่าไม่เหมาะสมที่จะเข้าโบสถ์ นี่แหละครับ วิญญาณศาสนาจะทำให้คริสเตียน ที่อยู่ในโบสถ์แบบนี้ก็อึดอัดจนทนอยู่ไม่ได้ เพราะคนส่วนใหญ่ก็ให้ความสำคัญกับความ perfect ตามธรรมบัญญัติเป๊ะๆ จนขาดความรักความเมตตาที่ควรมีต่อกัน ข้อ 4 วิญญาณศาสนาทำงานได้ดีกับคนแบบไหนอีกล่ะครับ ก็คือคนที่ชอบตัดสินพิพากษาคนอื่น คือคนที่ ยังไม่รู้ความจริงถ่องแท้เกี่ยวกับ ชีวิตของคนอื่น แล้วก็ไปตัดสินทันทีว่าเขาเป็นคนแบบนั้นเป็นคนแบบนี้ แล้วผู้เขียนก็ยกตัวอย่างว่า เธอก็ชอบไปไหนมาไหนกับเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งของเธออยู่บ่อยๆ จนผู้นำคริสตจักรเรียกมาเตือนว่า ห้ามเป็นเลสเบี้ยน ผู้นำคริสตจักรของเธอก็ด่วนตัดสินเธอทั้งๆที่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้น นี่แหละครับวิญญาณศาสนา ชอบมากเลยกับการทำงานกับคนแบบนี้ แต่พระเยซูกล่าวตรงกันข้ามนะครับ พระองค์กล่าวว่า อย่ากล่าวโทษเขา เพื่อพระเจ้าจะไม่ทรงกล่าวโทษท่าน เพราะว่าท่านทั้งหลายกล่าวโทษเขาอย่างไร พระเจ้าจะทรงกล่าวโทษท่านอย่างนั้น และท่านจะตวงให้เขาด้วยทนานอันใด พระเจ้าก็จะทรงตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้น ปรากฏในมัทธิวบทที่ 7 ข้อ 1 ถึง 3 นะครับ คราวนี้มาดูข้อ 5 วิญญาณศาสนาทำงานได้ดีกับคนแบบไหนอีก ก็คือคนที่ชอบควบคุมบงการคนอื่นนะครับ ถ้าผู้นำคริสตจักรใด เป็นคนมีพื้นฐานชอบ ควบคุมคนอื่นมาก่อนนะครับ เจ้าวิญญาณศาสนาก็จะ ใช้เขาไปควบคุมสมาชิก และเขาก็มักจะอ้างว่า เขาได้ยินเสียงพระเจ้าตรัสสั่งคนนั้นไปทำอย่างนั้น สั่งคนนี้ไปทำอย่างนี้ แล้วก็เอามาอ้างว่าเขากำลังเผยพระวจนะ ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว ไอ้เจ้าวิญญาณศาสนาต่างหากที่อยู่ในตัวเขา กำลังควบคุมบงการสมาชิกในคริสตจักร ผู้นำบางคนก็ใช้ความกลัว มาข่มขู่สมาชิกให้ทำตาม โดยอ้างว่าเป็นการทรงนำของพระเจ้า นี่แหละครับเป็นการทำงานของวิญญาณศาสนา ที่ปลอมตัวเลียนแบบพระวิญญาณบริสุทธิ์ อันที่จริง พระเจ้าไม่เคยควบคุมบังคับเราให้เชื่อฟังทำตามพระองค์นะครับ พระองค์ทรงให้เสรีภาพแก่เรา พระองค์ให้เราเลือกเองว่าเราจะทำหรือไม่ทำ แต่ว่า เราต้องรับผลจากการตัดสินใจของเราเอง พระองค์ให้แนวทางไว้ แต่ไม่ได้บังคับเราเหมือนพวกวิญญาณชั่วนะครับ เรามีเสรีภาพในพระคริสต์ แต่เราก็ต้องรับผิดชอบเสรีภาพของเราเอง ถ้าเราไม่เชื่อฟังพระองค์นะครับ พี่น้องที่รักครับ ถึงตรงนี้ ก็มีคนทักท้วงผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ว่า เดี๋ยวก่อนนะ คุณบอกว่าคริสเตียนมีเสรีภาพ ที่จะทำอะไรก็ได้ ไม่ทำอะไรก็ได้ ถ้าอย่างนั้น บัญญัติ10ประการของโมเสสล่ะ มีไว้เพื่ออะไร ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้จึงได้อธิบาย ขยายความว่า แน่นอน ในฐานะคริสเตียน เรามีแนวทางมาตรฐานของพระเจ้า สำหรับดำเนินชีวิต แต่ว่าเจ้าวิญญาณศาสนา มันจะมาเปลี่ยนมาตรฐานเพื่อการดำเนินชีวิตของเรา ให้กลายเป็นบัญญัติทางศาสนาแทน แล้วอะไรล่ะที่เป็นความแตกต่างระหว่างมาตรฐานของพระเจ้า และบัญญัติศาสนา คำตอบก็คือคำว่า พระคุณ พระคุณคืออะไร พระคุณก็คือความรักที่ไม่จำกัด คือพระเมตตา คือความโปรดปราน ทั้งที่เราไม่สมควรจะได้รับ คือความปรารถนาดี และการอภัยโทษของพระเจ้า ที่ประทานให้แก่มนุษย์ ทุกรายละเอียดที่ได้กล่าวไว้ในบทนี้ เจ้าวิญญาณศาสนาพยายามเลียนแบบพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ มันได้ตัดพระคุณของพระเจ้าออกไป การเคร่งครัดในกฎศาสนา ก็คือการพยายามดำเนินชีวิตให้บริสุทธิ์ โดยปราศจากพระคุณการอภัยโทษบาปจากพระเจ้า เป็นความเคร่งครัด โดยไม่ได้มาจากผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ 9 อย่าง ตามที่ ท่านอาจารย์เปาโลกล่าวไว้ในกาลาเทีย บทที่ 5 ข้อ 22 ถึง 23 นั่นเองล่ะครับ พี่น้องครับ พระเจ้าก็ไม่ได้ประทานเพียงมาตรฐานการดำเนินชีวิตให้กับเรา แต่พระองค์ประทานพระคุณให้แก่เราด้วยนะครับ เพื่อเราจะสามารถทำตามมาตรฐานนั้นได้ แต่ว่าไอ้เจ้าวิญญาณศาสนา มันจะผูกมัดเราไว้ด้วยธรรมบัญญัติ โดยไม่เหลือช่องว่างสำหรับพระคุณของพระเจ้าเลย เราถูกผูกมัดเข้ากับระบบศาสนา แทนที่เราจะได้รับการทรงนำ โดยความสัมพันธ์ที่เป็นส่วนตัวอันลึกซึ้งกับพระเจ้า อาจารย์เปาโลกล่าวว่า ถ้าโดยการประพฤติ พระคุณก็ไม่เป็นพระคุณอีกต่อไป ปรากฏในโรมบทที่ 11 ข้อ 6 นะครับ นี่แหละครับพี่น้องสรุปใจความสำคัญของบทนี้ก็คือ เจ้าวิญญาณศาสนามันจะทำให้คุณกลายเป็นคนเคร่งศาสนา และคนเคร่งศาสนา จะถูกนำให้ออกห่างจากพระคุณการอภัยของพระเจ้า แล้วก็ถูกผูกมัดด้วยคำแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัติ แต่สำหรับพวกเรา ที่เป็นผู้เชื่อในพันธสัญญาใหม่นะครับ พระเยซูได้มาปลดปล่อยพวกเราให้พ้นจากคำแช่งสาปแล้ว และทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้มาประทับในตัวพวกเราแล้ว เราจึงควรดำเนินชีวิตแบบใหม่ คือดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ แล้วพระองค์จะช่วยเรา ไม่หันไปดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ และติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์จะค่อยๆชำระชีวิตเราให้บริสุทธิ์ไปเองเรื่อยๆในทุกๆวัน โดยที่เราไม่จำเป็นต้องทำตัวโฮลี่หรือเคร่งศาสนาเลย เพราะว่าการทำตัวเคร่งศาสนา ก็แปลว่ายังตกอยู่ในการควบคุมบงการ ของเจ้าวิญญาณศาสนาอยู่นั่นเอง พี่น้องที่รักในคลิปถัดไปผมจะมารีวิวต่อถึงบทที่ 6 นะครับ ซึ่งผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ ก็เปิดโปงต่อไปอีกถึงศาสนศาสตร์ที่สร้างความเชื่อผิดๆให้แก่คริสเตียน และทำให้คริสเตียนต้องตกอยู่ภายใต้การควบคุมของวิญญาณศาสนา ถ้า รู้แล้วก็จะหลุดพ้นจากการควบคุมของเจ้าวิญญาณชั่วนี้ได้ ถ้าคุณฟังไปเรื่อยๆจนจบซีรีส์ สัจจะ ก็จะทำให้คุณเป็นไท โดยคุณไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวหาใครมาวางมืออธิษฐานขับผีศาสนาออกจากตัวคุณเลย กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับ และก็ฝากแชร์ต่อไปยังญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคริสเตียนของคุณ จะได้ปลดปล่อยคริสเตียนไทยเราให้หลุดพ้นจากเจ้าวิญญาณชั่วนี้ ขอพระเจ้าอวยพรครับ